สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านฮะ ใครก็ได้หยุดกระที ใครก็ได้ หยุดพวกผมที ช่วงนี้ต้องใช้คำนี้เลยนะประโยคนี้เลยนะครับเพราะว่าโอ้โห พระเจ้าประคุณรุนช่อง นะครับ จากเดิมเนี่ยที่เราใช้เรียกบาร์เซโลนานะฉายาเจ้าบุญทุ่มเนี่ย ตอนนี้ต้องเป็น หงแดงพ่อบุญทุ่ม นะครับโอ้โห ยังไม่หนำใจนะครับได้ฟริมปง ได้ฟอเรียนเวียดมา เป็นค่าตัวประวัติศาสตร์นะหนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ ยังไม่พอใจนะครับยังไม่หนำแก่ใจมาแบบไวๆติดๆมิลอสเคอร์เคสนะครับ Here we go กันไปเมื่อวานหรือวันลืนนี่แหละจำไม่ได้แล้ว ข่าวบอกว่าจะมาในอาทิตย์นี้ นะ มีการตรวจร่างกายแล้วก็อาจจะไปเปิดตัว วันศุกร์ เฮนรี่บอก ช้าไปไม่ทันใจแฟนหงแดงหลังจากที่ทำให้ต้องหนักอกหนักใจและก็ถูกด่ามาตลอดตลอดเก้าปีสิบปี นะ ที่เข้ามาดูแลหงแดงเนี่ยนะครับตั้งแต่ก่อนเจอกันคอปอีกนะครับสิบหรือสิบห้าปีแล้วนะเฮนรี่นี่ โดนด่าซะแบบ ปีนี้ต้องขอเรียกคะแนนเสียงคืนซะหน่อยนะครับจัดให้แบบเต็มๆมิลอสเคอร์เคสนะครับภาพโซเชียลโอ้โหฟาบิซิโอโรมาโนนักข่าวคนดังนะฮะเอามาโชว์เลยฮะอยู่บนเครื่องบินเจ็ต บินมาแล้วครับผม บินมาแล้วทำอะไรนะฮะมาตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลแบบฟอเรียงเวียตเลยมีสอง step step แรกคือวันนี้นะวันจันทร์นะครับ ตรวจกันไปแล้วมั้ง ถ้าตอนที่อัดคลิปนี้นะฮะไม่แน่นะกำลังจะเริ่มกระบวนการตรวจครั้งที่หนึ่งเสร็จแล้วไปตรวจครั้งที่สอง อีกวันหนึ่งวันอังคารพอวันอังคารปุ๊บ อาจจะนะอันนี้เดานะอาจจะมีการเปิดตัวแบบฟอเรียงเวียตเลยอัดคลิปอัดวิดีโอเปิดตัวอัด บทสัมภาษณ์ ให้มันจบให้มันเรียบร้อยเลยนะครับมากันทั้งครอบครัวนะคุณพ่อคุณแม่นะครับ for มิลอสเคอร์เคสด้วยนะครับมาถึงแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีภาพ กระจายนะสื่อออกมาให้เราได้เห็นเป็นระยะระยะ ไม่ต้องรอนานนะครับดิวฟอร์เรียงเวียสนี่เป็นอะไรที่ทรมานใจแฟนลิเวอร์พูลมากต้องคอยนะฮะดึกๆเนี่ยสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็คอยมาเปิด X มั่งเปิด YouTube มั่งนะติดตามเอ๊ะมันจะมีอัปเดตหรือยังเนาะฟอร์เรียงเวียสตรวจร่างกายหรือยังเนาะโอ้โหข่าวก็มาแล้วมาแล้วเซ็นแล้วเซ็นแล้วแต่ชั้นไหนนะไม่เห็นมีการเปิดตัวสักทีนะครับก็ทรมานใจกันไปนิดหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายก็เปิดตัวชูเสื้อมิลอสเคอร์เคสไม่ต้องทรมานเลยครับข่าวว่าเดี๋ยวเปิดตัวติดติดจริงๆนะฮะ อาทิตย์เดียว ต่อเลยมิลอสเคอร์เคส สุดยอดใครก็ได้หยุดพวกผมที นะครับ และยังไม่พอไม่หนำใจแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับที่เก็บกดในการซื้อตัวมาหลายสิบปีเป็นสิบสิบปีนะฮะ มีข่าวนะจาเร็วจอเร็วคอนซ่าไปแล้วนะครับ Here we go เรียบร้อยตกลงกับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเรียบร้อยนะครับค่าตัวอยู่ที่ เท่าไหร่นะสามสิบล้านปอนด์นะครับไอ้หนูคนนี้ยี่สิบเอ็ดหรือยี่สิบสองเนี่ยเขาเรียกว่าอนาคตไกลนะ คือ จริงช่วงนี้มันอาจจะยังฝากผีฝากผีฝากไข้ไม่ได้นะครับแต่ไอพฤติกรรมหรือ ฟอร์มการเล่นที่เขาแสดงมาในหลายๆปีเนี่ย คือมันโดดเด่นเกินเป็นเยาวชนนะว่างั้นเถอะและตอนนี้ก็ไปเล่นให้ ยู ยี่สิบเอ็ด ของอังกฤษนะเล่นบอลยูโรเนี่ยเข้ารอบรองไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คือตกปากรับคำอาจจะคุยกันเรียบร้อยแล้วทั้งคอนซ่ากับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเลเวอร์คูเซ่นกับลิเวอร์พูลคุยกันเรียบร้อยนะฮะฟาบริซิโอโรมาโน่เลย here we go ไปแล้วนะครับว่าไปแน่ๆนะครับไปแน่ๆแต่ตอนนี้ กว่าจะไปเซ็นกว่าจะไปชูเสื้อก็คงต้องรอให้จบภารกิจบอลยูโรรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนนะครับโอ้โห คือมันเป็นล็อกนะ ปุ๊บเรียบร้อยเซนเตอร์แบ็กตัวเขาเรียกว่าตัวสำรองเซนเตอร์แบ็กตัวหนุนเนี่ยไปปุ๊บก็ต้องหาตัวใหม่ข่าวก็มาติดๆว่าจะไปเอามาร์เกอีนะครับอย่างที่บอกไปอย่างที่พวกเรารู้ก็ทีนี้เปิดทางเลยเพราะว่า แน่ๆและได้เงินจากเลเวอร์แล้วแต่ไม่รู้ว่าจะตกลงจะจ่ายกันยังไงนะประมาณสามสิบล้านปอนด์เนี่ย add-on อีกห้าล้านปอนด์เนี่ยก็เอาไปเป็นค่าตัวของมาร์เกอีอยู่ที่ว่าจะเจรจาเนี่ยได้ดีแค่ไหนได้ราคาดีแค่ไหน เพราะว่ามาร์เกอีเนี่ยเหลือสัญญาอีกปีเดียวนะครับกับ คริสตัลพาเลซนะเป็นกัปตันทีมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็มีภาษีนะในการที่เราจะไป เจรจาและขอซื้อตัวเขาเพียงแต่ว่าเนี่ย ต้องไปคุยให้ดีแล้วกันนะว่า คือถ้าเราไปบอกว่าเป็นตัวแทนคอนซ่าปุ๊บตัวเกอีเนี่ยอาจจะไม่ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่สิเพราะว่า ให้ผมมาเป็นตัวสำรองเหรอผมเป็นถึงกัปตันทีมของคริสตัลพาเลซนะครับ เออจะให้ผมมาเป็นตัวสำรองเหรอ เป็นรองฟานไดเป็นรองโกนาเต้เหรอ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องใช้ความสามารถเหมือนเดิมอะของทีมเจรจาทีมเบื้องหลังริชาร์ดฮิล หรือจะต้องถึงมืออาร์เนอร์สล็อตก็ว่าไปเหมือนตอนฟอร์เรนเวียสนะต้องไปแจกแจงแผนการทำทีมเนี่ยอาร์เนอร์สล็อตไปแจกแจงแผนให้ฟอร์เรนเวียสฟังว่าเขาจะเล่นยังไงมีบทบาทยังไงและมีความสำคัญกับทีมยังไงเออซื้อใจเขาได้ทีนี้อาจจะต้องใช้มุกนี้ก็ได้ ต้องไปบอกนะสำหรับผมผมว่าต้องไปบอกว่าคุณเกอีครับคุณไม่ใช่ตัวสำรองนะ อ่าคุณเป็นตัวหลัก แต่เพียงแต่ว่าต้องสลับกันเล่นเพราะปัจจุบันเรายังมีฟานไดมีโกนาเต้นะครับแต่คุณคิดดูฟานไดอายุจะสามสิบสี่แล้วนะครับครบสามสิบสี่แล้วสัญญาก็เหลืออีกแค่หนึ่งปี นะ อ่ะสองปี อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่นานหรอกครับเดี๋ยวมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงและคุณเข้ามาเนี่ยคุณก็ได้เอ่อเขาเรียกว่า ได้สลับสับเปลี่ยนได้เล่นเป็นตัวหลักเนี่ยทดแทนฟานไดมั่งทดแทนโกนาเต้มั่งนะครับสามารถเรียนรู้ระบบแล้วก็ค่อยๆพัฒนาจนเข้าเป็นแกนหลักของทีมปุ๊บถึงเวลานั้นคุณไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้องไปหาตัวแทนไงฟานไดไปปุ๊บก็เป็นเกอีหรือโกนาเต้ไปก็เกอีก็อยู่ตรงนั้นแล้วก็ต้องไปหาใครคนมาเป็นหลักแทนฟานได ต้องไปอธิบายว่าเขามีความสำคัญอยู่ในแผนการทำทีมของอาร์เนอร์สล็อตและก็หงแดงลิเวอร์พูลของเรา นะมันต้องซื้อใจกันเออว่า เรามาซื้อคุณเนี่ยทีมงานเราเล็งเห็นแล้วนะว่าการเล่นวิธีการเล่นแท็กติกการเล่นความสามารถของคุณเนี่ยมันเข้ากับลิเวอร์พูล มันต้องขายฝัน ว่างั้นเถอะเพราะตอนนี้เรื่องเงินผมว่าไม่น่ามีปัญหานะ มันเจรจาได้สามสิบล้านสี่สิบล้านปอนด์เนี่ยมันอยู่ในวิสัยที่จ่ายได้ ค่าตัว อ่าค่าเหนื่อยก็อัพให้เขามากกว่าตอนอยู่คริสตัลพาเลซแล้วก็มาดูกันช่วงที่เขาเล่นถ้าดีก็ค่อยต่อสัญญาอัพไปตรงนี้มันเจรจาได้มันอยู่ในวิสัยที่จ่ายได้นะคอนซ่าไป ถ้าได้เกอีมาก็แจ่ม รักษาโกนาเต้ให้อยู่นะครับแล้วก็ฟานไดเนี่ยคอยประคองไปเรื่อยๆนะโอ้โหเรามีเซนเตอร์แบ็กที่ค่อนข้างน่าไว้ใจได้นะส่วนโจโกเมสก็ต้องพิจารณาแล้วว่าจะอยู่ต่อหรือไปนะครับแต่ผมเชื่อว่าโจน่าจะยังอยู่อยู่สู้อยู่อะนะคอยหมุนเวียนเนี่ยถ้าเราคิดนึกคิดดูแล้วกันถ้าเรามีสี่คนนี้ เออผมว่ามันมันน่าจะดูอุ่นใจขึ้นนะเออเกอีแน่นอนนะครับต้องต้องต้องก็ต้องบอกตรงๆว่าเขาก็ต้อง ดีกว่าคอนซ่าแน่นอนนะครับ แข็งแรงแข็งแกร่งมีประสบการณ์มากกว่าคอนซ่าแน่นอนในเกมระดับสูง นะครับส่วนคอนซ่าเนี่ย ย้อนกลับมานิดนึงขายก็แล้วก็จริงแต่ว่ายังมีเขาเรียกว่าสัญญานะเขียนไว้สามารถซื้อกลับได้เป็นทีมแรกคือรายละเอียดเนี่ยยังไม่รู้หรอกแต่เขียนไว้อย่างเงี้ยแสดงว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต้องการขายคอนซ่าหรือคอนซ่าเกิดดังขึ้นมานะครับ ไม่อยู่แล้วจะย้าย ไปทีมที่ดังกว่าลิเวอร์พูลก็มีสิทธิ์อาจจะเข้าไปเจรจาและซื้อก่อนคนอื่น ด้วยราคาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคือไอ้ตรงเนี้ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ที่ที่ค่อนข้างจะเออ ทำให้คอนซ่ามันก็ยังดีนะเขาอยู่กับเรามาเราก็บอกเฮ้ยถ้าคุณไปเล่นดีคุณดังถ้าคุณอยากกลับมาอยู่กับเราเนี่ยเราไม่ได้ถีบหัวส่งคุณนะเพียงแต่ว่าช่วงเนี้ย มันมันเขาเรียกว่ามันทำให้ทุกคน happy ending นะคอนซ่าก็ได้ไปเนี่ยเผลอๆได้เป็นตัวจริงได้เล่น เป็นแกนหลักของไบเออร์นะแล้วก็ไบเออร์ไม่ใช่ทีมไก่กานะเป็นทีมที่ ไร้พ่ายได้แชมป์บุนเดสลีกาเพียงแต่ว่าเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนระบบก็ต้องไปดูว่าจะทำได้ดีแค่ไหนทั้งตัวนักเตะทีมแล้วก็โค้ชนะเอริกเทนฮากเพราะฉะนั้นเนี่ย คอนซ่าก็ได้ประโยชน์นะคุณได้ไป up level แน่นอนถ้าทีมคุณไปดีคุณไปแสดงผลงานได้ดีค่าตัวคุณก็ขึ้นคุณก็ดังขึ้นมาคุณก็เป็นที่หมายปองของทีมใหญ่ๆอนาคตเรื่องฟุตบอลเป็นนักฟุตบอลคุณก็สดใสอ่าและอนาคตเกิดอยากกลับมาอยู่กับเราวันใดวันหนึ่งมันประจวบเหมาะกันคุณก็เก่งขึ้นลิเวอร์พูลก็ต้องการเซนเตอร์แบ็ก ตัวที่ดีขึ้นก็เอาคนเดิมกลับมาคนที่เรารู้จักมันก็น่าจะ happy นะครับอันนี้ก็ เป็นข้อสัญญาที่เหมือนผูกมัดกันไว้เออเรา ไม่ได้ลืมคุณนะเราขอบคุณคุณนะแล้วก็เราก็ยังมีความสัมพันธ์ดีๆนะอนาคตอาจจะได้มาร่วมงานกันเพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้ช่วงนี้นี่ แฟนลิเวอร์พูลยิ้มไม่หุบเลยครับ โอ้โหอะไรมันจะเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงขนาดนั้นนะหลังจากที่เมื่อก่อนก็จะได้ใครสักคนนะก็จะซื้อใครได้เนี่ยต้องลุ้นแล้วลุ้นอีกเจรจาแล้วเจรจาอีกว่า มันจะได้ไหมนะค่าตัวก็ต้องต่อเขา นะ โอ้แต่ปีนี้พี่เฮนรี่นะคุณปู่เฮนรี่เจ้าของของเราเนี่ย ทุ่มทุนสร้างนะครับอันนี้คือมันเป็นความเหมาะสมแล้วก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทีมงานหลังบ้านให้ข้อมูลกับเจ้าของละกับทีมงานแล้วว่าอืม มันถึงเวลาต้องเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนยุคแล้วนะ อ่าคล็อปไปอาร์เนอร์มาเพียงแต่ว่าอาร์เนอร์เนี่ยเป็นคนที่ยืดหยุ่นสูงนะครับเข้ามาปรับทีมของคล็อปเนี่ยจนได้แชมป์อ่ะคิดดูและถ้าเป็นทีมของอาร์เนอร์เองเนี่ยก็ก็ยังไม่รู้นะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรเพียงแต่ว่า มันก็น่ารักนะลุ้นนะขนาดเขาทำทีมที่ไม่ใช่สไตล์เขาอะเออแต่ว่ามัน ดี เอ็น เอ ของลิเวอร์พูลมันอยู่กับทีมเก่าเนาะพอเขามาเขาก็เขาเรียกว่า ดี เอ็น เอ ลิเวอร์พูลก็ค่อยๆซึมซับไปในตัวอาร์เนอร์เขาก็รู้แล้วว่าควรจะต้องทำยังไงให้ให้บอลทรงบอลของลิเวอร์พูลมันเป็นลิเวอร์พูลอ่ะเออว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็มาปรับนู่นแต่งนี่ทีมของคล็อปนะจนแข็งแกร่งแข็งแกร่งแล้วก็ฝ่าฟันเอาแชมป์มาได้เพราะฉะนั้นค่อยๆปรับแต่งตัดแต่งกิ่งเอาคนที่โอเคเขามองแล้วว่าไม่ไม่เหมาะกับแท็กติกของเขาออกไปออกไป เอาเลือดใหม่ๆความสดใหม่เข้ามาแล้วก็ถ้ามันเป็นตัวทีมเป็นลักษณะแท็กติกทีมของเขาคนที่เขาต้องการจริงอ่ะมันจะได้ดีแค่ไหนแถมไอ้คนที่เข้าแท็กติกเป็นนักฟุตบอลระดับเกรด A ด้วยเกรด A ลบ A บวก A A ลบ B B บวกเนี่ยอย่างฟอร์ริงเวสเนี่ยเกรด A แต่เพียงแต่ว่าต้องมาพิสูจน์ตัวว่าจะเข้ากับลีกพรีเมียร์ลีกได้ไหม เออมันก็น่าจะดีนะและโอ้โหคุณได้แบ็กซ้ายก็เคอร์เคส เป็นจอมพลังนะตัวบุกตัววิ่งตัวทะลวงตัวแข็งแกร่งเนี่ย เป็นตัวแท้งอ่ะเอาว่างั้นชนแหลกนะครับ แล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกด้วยอยู่กับเราแบ็คขวาได้ฟิมปงได้ฟอร์เรียงเวสได้เกอีมาเสริมอีกอ่ะหลังบ้านแน่นกองกลางก็แน่น ทีนี้ไปหากองหน้าอีกสักตัวแบบจบสวยๆจบคมๆแล้วก็เล่นเข้ากับทีมนะผ่านบอลได้เก็บบอลได้เชื่อมบอลได้ มันก็น่ารักน่าลุ้นนะครับว่าส่งบอลมันจะเป็นยังไง นะเพียงแต่ว่า พวกเราเนาะเราก็คือมันมีความวิตกเล็กๆเองของผมเองนะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมันมักจะนำมาสู่การเขาเรียกว่าต้องมีกระบวนการในการ เปลี่ยนผ่านละแล้วมันก็ต้องมีการเขาเรียกว่าพัฒนานะไปสู่ความสุดยอดเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการไต่เต้าขึ้นมาถึงแม้ว่าตัวนักฟุตบอลที่เราได้มาจากเกรด A เนี่ยแต่ผมเชื่อว่ากว่าจะหลอมรวมเล่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยเป็นทีมเดียวกันเนี่ยเหมือนเหมือนเป็นขาเป็นแข้งเดียวกันเนี่ย ในเหมือนในยุคของเจอร์เก้นคล็อปที่ผ่านมาเนี่ยมันต้องใช้เวลาแล้วก็ มันต้องผ่านอะไรอีกพอสมควรเพียงแต่ว่ามันเริ่มมันไม่ได้เริ่มต้นที่ศูนย์ไง นะ ถึงแม้จะเป็นตัวใหม่แต่มันมีรากฐานความเป็นลิเวอร์พูลอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วเอานักฟุตบอลคนนั้นที่ทีมงานหลังบ้านมาประมวลผลแล้วว่าเขามี ดี เอ็น เอ ของลิเวอร์พูลอยู่เนี่ยมาเพิ่มอีกสัก เป็น หกสิบ หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ย โค้ชนะครับมาโคลสมากรวนมาปรุงรสให้มัน แซ่บอ่ะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย การวิตกก็ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในใจผมว่านักฟุตบอล generation ใหม่เลย ดูซิว่าทีมมันจะไปทางไหน มันจะเล่นเข้ากันได้ไหมไลฟ์สไตล์มันจะเข้ากันกลมเกลียวเหมือนลิเวอร์พูลที่ผ่านมาไหมมันคือครอบครัว แต่ผมว่ามันไม่ไม่สามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะมันมันต้องซึมซับอะ ดี เอ็น เอ มันจะอยู่รอบๆลิเวอร์พูลหรือมันอยู่ในแอนฟิลด์เพราะฉะนั้นใครเข้ามามันจะซึมซับแล้วมันจะถูกบรรยากาศพาไปหลอมรวมกันให้กลายเป็น The Red Machine เอาพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ วิตกนิดๆนะครับ เพียงแต่ว่ามันนอกจากความวิตกแล้วมันมีแต่ความตื่นเต้นและความท้าทายอยู่ในใจเราแฟนบอลอยากเห็น ถ้าได้นักฟุตบอลที่เขาต้องการนะทั้งตัวโค้ชต้องการแล้วก็ทีมงานต้องการเอามาใส่มาวางและใส่เทคนิคใส่การซ้อม หลอมรวมกันเข้าไปดูซิว่ามันจะเป็นยังไงในซีซั่นใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะคลิปนี้ก็ มาบอกแค่ว่าใครก็ได้หยุดพวกผมที นะ จ๊ะ ช่วงนี้นะจะเอาใครก็เอาให้ได้อะอะว่างั้นเถอะ รวยครับช่วงนี้หงแดงรวยครับ